ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เล็กรายการคลินิกเกษตรโปรพลัสตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ในแปลงมะละกอของท่านสารวัตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สารวัตรแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรนามสกุลอะไรและอยู่ที่ไหน
ครับผมพันตำรวจโทชัดชัยนะครับพันตำรวจโทชัดชัยหมายบรรทาครับเป็นสารวัตรอยู่ที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ในแปลงมะละกอนี่พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ประมาณเกือบ4 ไร่ครับอาจารย์ครับ
เกือบ4 ไร่ ทำไมถึงตัดสินใจทำมะละกอ
ก็ ตอนแรกเริ่มเดิมทีก็จะหาอาชีพเสริมครับอาจารย์พอดูผมชอบเกษตรอยู่แล้วทีนี้ดูว่ามะละกอเนี่ยยังมีอนาคตที่ไปได้ครับอาจารย์ครับ
ครับ ก่อนปลูกมะละกอนี่ได้สังเกตศึกษาเรื่องตลาดก่อนไหมครับ
ไม่ได้ศึกษารายละเอียดมากนักครับอาจารย์แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะดีกว่าพืชชนิดอื่นครับตอนนั้น
มะละกอที่นี่สารวัตรใช้ การทำงานโดยระบบของอะไร
ของ ยาของอาจารย์นะครับ
ระบบโปรพลัส
โบพลัส
ทั้งหมด
ครับ
ไปรู้จักโปรพลัสได้ยังไง
ก็ search อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ลองมาเปรียบเทียบดูถึงความน่าเชื่อถือถึงความอะไรอย่างเงี้ยก็สุดท้ายก็เลยเลือกโปรพลัสนะครับอาจารย์ก็แต่เริ่มเลยครับ
อันนี้ตั้งแต่เริ่มระบบเลย ตอนนี้มะละกออายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ 4 เดือนกับ3 สัปดาห์ครับ
4 เดือนกว่า ตอนนี้ดูจากใบนะครับ เขียวงาม ติดดอก ติดลูก ติดดอก เสมอนะครับ โครงสร้างของต้นแข็งแรง นะฮะ ก็ ฮอลแลนด์แท้นะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์แท้จะต้องมีธง นะฮะ มีธง สังเกตดูไหมครับว่าหลังจากที่ฉีดโปรพลัสไปเนี่ยมะละกอของสารวัตรเป็นยังไงครับ
แรกเริ่มเนี่ยกล้าเนี่ยผมเพาะเองครับตอนกล้าที่มันออกมาเนี่ยมันจะ ดูเหมือนไม่ค่อยแข็งแรง
ฮะ
พอผมเอามาลงปั๊บเนี่ยผมก็เริ่มฉีด โปรวันโปรทูเลยตาม
ตามโปรแกรม
โปรแกรมซึ่ง มันก็ทำให้มีทุกวันนี้ครับ
ดีดขึ้นมาแบบนี้
ดีขึ้นฮะดีขึ้นมาก
นะถ้าเทียบกับคนแถวนี้ที่เขาปลูกมะละกอเป็นยังไงครับ
แถวนี้เนี่ยผมก็เคยได้ยินแต่ว่าเขาปลูกนะครับแต่ยังไม่เคยไปดูสักทีครับ
แต่เคยมีคนเข้ามาชมในสวนไหมฮะ
เคยฮะ
แล้วเขาว่ายังไงมะละกอ
เขาบอกว่าสวยครับเขาบอกสวยสวยครับ
ใช่ไหมฮะก็ถือว่าระบบอันนี้สวยนะครับก็เดี๋ยวจะจัดสรรในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตเพิ่มดอกให้
ครับ
นะครับก็เผื่อจะได้ดีนะครับเวลาลูกออกมาลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าทรงแบบนี้เนี่ยจริงๆเราต้องเอาออก
ครับ
นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยทรงเขาจะเสีย
ครับ
นะครับทรงเขาจะเสียเวลาไล่ขึ้นมาเนี่ยแม้กระทั่ง เวลาที่มันขึ้นมาเนี่ยเบียดเกินไประบบของโปรพัทดอกมันจะเยอะนะครับเราต้องเอาลูกออกบ้าง
ครับ
นะฮะเราต้องเก็บเกี่ยวลูกออกบ้างทรงมันจะได้สวย
ครับ
นะครับก็ หลังจากทำได้แบบนี้มั่นใจในระบบโปรพัทไหมครับ
ผมมั่นใจมากครับ มั่นใจมั่นใจจริงๆฮะมั่นใจมากจริง
ถ้าคนกาฬสินธุ์เนี่ย ที่หรือว่าอยู่ในละแวกใกล้เคียงเข้ามาขอดูงานได้ไหมครับ
ยินดีครับยินดีมาก
สารวัตรช่วยบอกเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ 086-377-3856 ครับ
ครับเกษตรกรแถวกาฬสินธุ์หรือมหาสารคามในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับต้องการมาดูระบบความสำเร็จก็โทรติดต่อสารวัตรได้วันนี้ต้องขอสวัสดีครับ